Can't call me artist, can't call me idol. 아니 어떤
การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางรัตนาสิงห์อินทร์ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลโพรงจระเข้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านโลคลา ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง มีหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน โดยมีนางรัตนาสิงห์อินทร์หัวหน้ากศน.ตำบลโพรงจระเข้รับผิดชอบการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยมีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีการบันทึกข้อมูลบุคลากรชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบลมีข้อมูลที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มีการบันทึกข้อมูลผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ ไวไฟ เฉลี่ยต่อวันและจำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือน มีคณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลโพรงจระเข้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการในตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา และดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมินสรุป และรายงานผล จัดทำแผนรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนตรงตามเวลา ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการบันทึกข้อมูลผลการดำเนินงานและงบประมาณในการดำเนินงานผ่านระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ จำนวน หกสิบ คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบแปด คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพผู้เรียนและสำรวจความต้องการของนักศึกษาเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการการเรียนรู้รายสัปดาห์บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษาและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง มีนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ห้า มีนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามศูนย์ มีนักศึกษาเข้าใช้สื่อเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี จำนวน ห้าสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกหก มีการช่วยเหลือผู้เรียนกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการลงเวลาของนักศึกษา มีนักศึกษาผ่านการประเมินคุณธรรมจริยธรรม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด มีการตรวจสอบรายงานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีการวิจัยชั้นเรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสอง คนจากนักศึกษาลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไปสี่ภาคเรียนจำนวน สิบหก คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีนักศึกษาทั้งหมด หกสิบ คนเข้าสอบปลายภาคจำนวน ห้าสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษาสอบมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สอง ขึ้นไปจำนวน หกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียนหลักสูตรการทำกระเป๋าจากเส้นคลาสจำนวน สิบเอ็ด คน ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านปากคลองหมู่ที่ ห้า ตำบลโพรงจระเข้ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรการทำเสาไม้เลื้อยจำนวน เจ็ด คนบ้านยูงงามหมู่หนึ่งตำบลโพรงจระเข้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียววัดนาตงชัยยารามตำบลทุ่งกระบือ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมวิธีการตรวจเชื้อโควิดด้วย antigen test kit ด้วยตนเองณ กศน.ตำบลนาชุมเห็ด การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงณเทศบาลตำบลทุ่งกระบือ โครงการสมุนไพรเพื่อการเรียนรู้ ณ กศน.ตำบลโพรงจระเข้ มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบและได้รายงานผลการดำเนินงานในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนตามเวลา ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมายกศน.ตำบลโพรงจระเข้มีจำนวนผู้จบหลักสูตร กิจกรรมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีโครงการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน ห้า โครงการได้แก่โครงการส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลเป้าหมายจำนวน ห้าสิบสาม คนผลการดำเนินงานจำนวน ห้าสิบห้า คนโครงการบ้านหนังสือชุมชนเป้าหมายจำนวน ห้าสิบสี่ คนผลการดำเนินงาน ห้าสิบห้า คนโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดเป้าหมายจำนวน ห้าสิบสาม คนผลการดำเนินงานจำนวน ห้าสิบสี่ คนโครงการมินิโมบายส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย ยี่สิบ คนผลการดำเนินงาน ยี่สิบสอง คนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการกิจกรรมมีผลการดำเนินงานบรรลุผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมายกศน.ตำบลโพรงจระเข้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนมากกว่า ห้า กิจได้แก่กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านแหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบลกิจกรรมส่งเสริมการดูแลตนเองปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านการทำเจลแอลกอฮอล์บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลโพรงจระเข้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุมการร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมดำเนินการร่วมนิเทศติดตามผลส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนกศน.ตำบลโพรงจระเข้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการสำคัญประจำปีอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน วิทยากรครูขอครูคอหลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์และ Cyber Security การประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ประเด็นการปักหมุดคนพิการครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์การศึกษาการนำเด็กออกกลางคันเข้าสู่ระบบการศึกษา ประชุมครูกศน.จังหวัดตรังเพื่อชี้แจงภารกิจและนโยบายการทำงานในประเด็นสำคัญและเร่งด่วน รูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Microsoft Teams เข้าร่วมอบรมออนไลน์การจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิตและสมอง ของผู้สูงอายุในรูปแบบการพัฒนาทักษะชีวิตใน สี่ มิติ โครงการอาสาสมัครกศนโครงการจิตอาสาและโครงการอื่นๆตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ซับน้ำตาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านโคกทราย วันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกห้า เกิดน้ำป่าไหลหลากมีความเสียหายจำนวนมากจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายนำโดยครูกศนตำบลโพรงจระเข้เข้าร่วมประชุมกับส่วนราชการให้ความช่วยเหลือประชาชนบูรณาการให้ช่วยเหลือจัดตั้งรับบริจาคของใช้อาหารส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยร่วมสร้างที่พักชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษายั่งยืนโดยสำนักงานกศนจังหวัดตรังได้ทำการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกศนตำบลโพรงจระเข้สร้างความสุขบรรเทาความเดือดร้อนร่วมกันนักศึกษาคณะกรรมการกศนกิจกรรมสคสปันสุขให้น้องปีสามกิจกรรมปลูกต้นไม้ทดแทนกิจกรรมมอบถุงยังชีพกิจกรรมมอบทุนการศึกษาวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนตำบลโพรงจระเข้ได้เตรียมการต้อนรับดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจนางรัตนาสิงห์อินได้รับมอบเกียรติบัตรผู้มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากจากดร.กนกวรรณวิลาวัลย์ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายกศนตำบลโพรงจระเข้ได้ปฏิบัติงานที่รับมอบหมายงานอื่นๆนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ได้รับมอบหมายดูแลระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ระดับอำเภอทำหน้าที่บันทึกข้อมูลพื้นฐานรับและจัดทำแผนให้กับบุคลากรอำเภอย่านตาขาว รวบรวมและรายงานผลการดำเนินงานรายเดือนงานประชาสัมพันธ์มีหน้าที่วางแผนและดำเนินการประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกองค์กรเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร ด้วยการเผยแพร่ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊กเว็บไซต์กศน.อำเภอย่านตาขาวจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้รับมอบหมายผสานจัดเตรียมสถานที่แสดงผลงานนักศึกษาต้อนรับดร.กนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากและบูรณาการพลังบวรขับเคลื่อนการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ชุมชนณโรงเรียนบ้านโคกทรายตำบลโพรงจระเข้และงานอื่นๆที่รับมอบหมายได้ปฏิบัติงานบรรลุผลสำเร็จอย่างมีคุณภาพกศน.ตำบลโพรงจระเข้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม วีดีทัศน์ประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูกศน.ตำบลครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณค่ะ